วันนี้เอมี่พามาชมมินิ เอ็ม วี พี เจ็ดที่นั่งกับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า รุ่น G คันนี้รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะ เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโล และคันนี้เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนะคะ ราคาประหยัดเงินจากป้ายแดงไปแล้วมากกว่า สามแสน บาทค่ะ และพิเศษเลยนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครที่เล็งหาตามหารถเจ็ดที่นั่งขนาดนี้อยู่ไปชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะเจอกับเซลเอมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้จะเจอกับเซลเอมี่ เอมี่อัปเดตรถยนต์สวยๆให้ชมอีกแล้วเช่นเคย แล้ววันนี้เอมี่อัปเดตเป็นนี่เลยค่ะ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า รุ่น G ตัว Minor Change หรือตัวโฉมหน้าใหม่ คันนี้นะคะเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลค่ะ เป็นรถปี สิบเก้า ปลายปีจดปี สองพันยี่สิบ ราคาล่วงจากป้ายแดงไปแล้วมากกว่า สามแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้นะบอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะคะ ได้รถมือเดียวที่สภาพสวยกริบ ประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนค่ะ เรามีการตรวจ inspection ให้นะคะ เกือบ สามร้อย จุด และมีใบ certificate ใบการันตีสภาพตัวรถให้กับลูกค้าทุกท่านที่ซื้อรถกับทางเพชรยนต์ด้วยค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าสบายใจได้แน่นอนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปเต็มนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวเพชรยนต์ด้วยนะคะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลย เราเริ่มกันจากด้านหน้าของตัวเซนต้ากันเลยค่ะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าคันนี้นะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ เส้นสายลายโครเมียมนะมาพร้อมกับช่องดักลมที่เป็นสีดำ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ก็ค่อนข้างสวยงามเลย ตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ โคมไฟคู่หน้านะคะ แนบสนิทกับตัวชุดสีรถเลยนะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดด้านหน้านะคะ ไม่เคยแตกร้าวนะ โคมไฟคู่เดิมจากทางโรงงานเลยค่ะ และพี่ดูด้านล่างนะคะ ติดตั้งตัดหมอกให้เรียบร้อยจากโรงงาน และคันนี้ป้ายทะเบียน เก้า กไก่ททหาร สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพมหานครค่ะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ และพี่ดูค่ะนะ ด้านข้าง แก้มเอยอะไรเอยทุกอย่างคือสีเสมอกันทุกชิ้นส่วน ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะ ตัวล้อแม็กคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงาน รัดมาด้วยยางดันลอปค่ะ ยางดันลอปคันนี้นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ยางใหม่นะลูกค้า สัปดาห์ที่ สิบห้า นะคะ ปีที่ ยี่สิบสาม สภาพยางก็ใช้งานได้อีกประมาณสัก สอง ปีกว่าๆนะคะขึ้นอยู่กับการขับขี่เลย และพี่ดูซุ้มล้อด้านในนะคะ เดิมแน่นอนนะ รอยซีลทางมะพร้าวต่างๆทุกอย่าง รอยน็อต รอยโช้คแต่ละจุด เดิมค่ะ คันนี้ไม่มีการชนหนักของตัวโครงสร้างหลักด้านใน ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวค่ะ และคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน ฟิล์มนี้ประมาณ สี่สิบหกสิบ รอบคันนะ ก็ไม่ได้มืดจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้สว่างจนเกินไปนะคะ และติดกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่บาน สวยใช่ไหมนะคะคันนี้ นี่ แล้วไฮไลท์คันนี้เลยคือประตูสไลด์ไฟฟ้า เป็นไงนะคะเหมาะกับบ้านใดที่มีลูกมีเด็ก ไปส่งโรงเรียนบ่อยๆใช้งานในกรุงเทพรถติดๆนะคะหรือว่าพื้นที่ในบ้านเล็กน้อยขึ้นลงลำบากจอดในห้างบ่อยๆเนี่ยเซนต้าตอบโจทย์แน่นอนค่ะไม่กินพื้นที่ด้านข้างเยอะเกินไปนะคะเนี่ยดูเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ชมด้านใน ปึ๊บ เอมมี่สูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบห้านะคะแล้วพี่ดู เหลือนะพื้นที่ด้านบนหัวก็เหลือแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีพื้นที่นั่งแบบว่าไม่ได้อึดอัดอะไรมากมาย นั่งสบายนะคะแล้วก็ภายในเป็นเบาะผ้า แอร์นี่ปรับอุณหภูมิได้ความเย็นปิดเปิดตรงนี้ได้หมดเลย control ได้จากตรงนี้นะคะให้ดูโครงสร้างกันหน่อยไหมเนี่ยโครงสร้าง รอยน็อตรอยเม็ดอาร์คนะคะสี เดิม ไม่มีชนด้านข้างแน่นอน เนี่ยค่ะไล่มาตรงประตู ไล่ยาวเลยค่ะสีเดิมนะคะคุณลูกค้าคันนี้ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะพวก book service ศูนย์ครบถ้วนแน่นอน ให้ดูแผ่นเพจ เพจเอยรอยซีลต่างๆทุกอย่างนะคะรอยหัวน็อตแต่ละจุดคือเดิมแน่นอนนะคะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำอ่าไหนๆก็มีรอยแง้มและขออนุญาต นี้เลยนะคะ เม็ดอาร์คหรือรอยกระดูกงูนะคะ ไม่มีการตัดต่อโครงสร้างแน่นอนค่ะคุณลูกค้าสบายใจได้เลยคันนี้มีใบ cer การันตีให้นะคะและดูประตูข้างคนขับไม่เคยแกะไม่เคยถอดสีสวยนะคะเดิมโรงงาน และคันนี้ผ่อนแค่ แปดพัน บาท ผ่อนน้อยมากผ่อนแค่ แปดพัน ใครที่แบบอยากได้รถครอบครัวขนาดเล็กนะคะแต่ว่ากำลังทรัพย์ซื้อรถใหม่ป้ายแดงไม่ถึงตัวนี้ป้ายแดงมา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะวันนี้มือสองนะคะเหลือที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะและพี่ดูด้านหลังไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบเหมือนตัวไฮบริดอะ ไฟท้ายสวยค่ะตัวนี้ สีขาว นะคะแล้วก็ด้านหลัง เปิดเป็นแมนนวลแต่ว่าไม่ได้หนักมากอะไรนะคะเพราะว่ามีตัวโช้คซับแรงให้และให้ดูโครงสร้างเนี่ย รอยน็อตรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดค่ะนะคะน็อตต่างๆทุกอย่างไล่มาเลยเนี่ยฝาท้ายน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอด โครงสร้างสวยนะคะ ดู ไล่มา และให้ดูนี่เบาะ สำหรับเบาะที่นั่งแถวสามของตัวเซนต้าเนี่ยมันว้าวมากเลยนะตัวเบาะเนี่ยพับได้แล้วก็เก็บได้อย่างนี้คุณโชคดูนี่ เป็นไงเก็บพับไปด้านล่างของเบาะแถวสอง นะคะ เอาไว้ขนของขนอะไรได้จริงๆนั่งด้านหลังอ่ะมันก็นั่งได้นะแต่อาจจะแบบ อึดอัดนิดนึงสำหรับคนตัวใหญ่แต่จริงๆนั่งได้นะคะเพราะว่าเขาได้มีการทดลองมาแล้วแหละว่ามันใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็เนี่ยมีกล้องถอยมีอะไรให้หมดเลยคันนี้ เซนต้ารุ่น G นะคะจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าแค่ข้างเดียวเท่านั้นก็คือข้างซ้ายแต่ฝั่งขวาเป็น manual ถ้าจะเอาประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างต้องเป็นตัว V เท่านั้นหรือเป็นตัวท็อปสุด นะคะให้ดูโครงสร้าง เนี่ย น็อตให้ดู รอยน็อตรอยเม็ดอาร์คตรงนี้เดิมหมดนะคะ ไม่เคยชนด้านข้างนะคะไม่เคยตัดต่อตัดแต่งโครงสร้างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะตัวนี้ ปึ๊บเอมมี่ขึ้นให้ดู นี่ กุญแจก็ไขได้เลยค่ะ จบแล้วก็เนี่ยประตูสไลด์ลูกค้าก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้นะกดสวิตช์ on ปิดเปิดได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดแบบมีมีเด็กนั่งด้านหลังกลัวเด็กมือซนก็ปิด off ไปตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยเดิมโรงงานมีแอร์แบ็กนะแต่ว่า multifunction จะยังไม่มีตัวหน้าจอคันนี้นะคะเป็นหน้าจอ touch screen เรียบร้อยแล้วนะเชื่อมต่อฟังก์ชันได้บลูทูธวิทยุ ยู เอส บี นะคะก็คือเชื่อมต่อได้หมดเลยมีเมนูด้วย นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้แอร์เป็นระบบอนาล็อกปรับมือค่ะก็คือจะเอาเย็นแค่ไหนลูกค้าปรับได้เลยตามใจชอบนะคะเย็นมากเย็นน้อยเกียร์เป็นระบบอัตโนมัตินะเป็นเกียร์ ซี วี ที ขั้นบันไดของ Toyota เบาะ มีที่พักแขนด้วยดู ที่พักแขนคนขับอุ้ย ภายในโอเคเลย นั่งสบาย มีที่วางแก้วน้ำคือคือโตโยต้าโตโยต้าต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่ให้ที่วางแก้วน้ำมาเยอะมากๆนะตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงกลางสอง นี้สาม แค่ฝั่งเดียวนะด้านข้างก็มีอีกสอง ให้ที่วางแก้วน้ำมาเยอะมาก ถ้าแบรนด์บางแบรนด์นะคะก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยมีเลย ดูห้องเครื่องกันดีกว่าไป คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดแรงม้านะคะก็ เป็นรถที่ขับขี่ดีอีกรุ่นหนึ่งเลยของ Toyota นี่ให้ดูเครื่องยนต์นะคะ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ไม่มีอาการสั่นอาการไอนะคะสภาพเครื่องยนต์สวยงามเลขตัวเครื่องตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนตรวจสอบได้เลยและคานด้านหน้าลูกค้าดู รถไม่มีการชนหนักด้านหน้ามาแน่นอนค่ะ นะ เนี่ยช่องดักลมที่มีมาในเฉพาะรุ่นตัว Minor Change เท่านั้นนะคะแล้วก็ให้ดูเนี่ยน็อตยึดฝากระโปรงแล้วกันด้านในน็อตยึดเอยอะไรเอยทุกอย่างคือเดิมสวยมากๆฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะรอยน็อตสวยไล่ขึ้นมาเม็ดอาร์คขอบประตู เนียนมากคันนี้ นี่ แล้วก็เนี่ยดูรอยหัวน็อต นะคะน็อตยึดด้านใน รับประกันโครงสร้างค่ะคุณลูกค้านะคะว่าเดิมสวยถูกใจคุณลูกค้าแน่นอนสำหรับ คุณพ่อคุณแม่ที่อยากได้รถเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กเนี่ยเอาไว้ใช้งานรับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะหรือเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่พาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเซนต้าอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ตอบโจทย์แล้วก็น่าใช้งานมากๆค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับรถที่มีรีวิวไปกับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า รุ่น G ตัวรองท็อปรถปี หนึ่งเก้าจุดยี่สิบ เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโล กับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยทุกอาชีพ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะผ่อน แปดพัน บาทเริ่มต้นค่ะนะคะใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปแจ้งแอดมินได้เลยว่าดูคลิปคันนี้มา ทะเบียนนี้รุ่นนี้ดูคลิปที่น้องเอมมี่รีวิว request ได้เลยว่าจะคุยกับเอมมี่โดยตรงเอมมี่จะเป็นคนดูแลเรื่องการออกรถให้กับลูกค้าเองค่ะนะคะและก่อนจากกันวันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ไว้ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวเพชรยนต์นะติดตามกันนะคะว่าคลิปหน้าเพชรยนต์เราจะอัปเดตรถอะไรให้ชมกันอีกวันนี้เอมมี่และโชตะกล้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ